การใช้เคมีก่อนหน้านี้เนี่ยกับตอนนี้ที่เราใช้แค่สองตัวนี้เนี่ยมันลดต้นทุนไปได้เยอะไหมคะในความรู้สึก
ลดไปได้เยอะค่ะ ลดไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเอา
โอ้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เกือบครึ่ง
ค่ะ
คำพูดหนึ่งที่ทุกคนจะพูดเหมือนกันในการเข้ามาดูคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องสวย ลูกสวย ลูกกลมสวย ได้ทรงส่งออกได้เยอะ
อืม
คือเราเขาคัดได้เยอะอะ
อืม หนูว่านะคะถ้าเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าสวยเลือกได้
อันแน่
เพราะว่าเท่าที่หนูเนี่ยเดินสำรวจในเบื้องต้นนะคะก็คือมีลักษณะที่สวยแล้วก็มันมันมีอะไรดีๆที่มากกว่าที่ป้าแหวงได้พูดเอาไว้อีกนะถ้าเราได้มาเห็นของจริง
มั่นใจเกินร้อยไหมครับป้าแหวงครับ
เกินร้อยค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนๆนะช่วยมาใช้ด้วยกันน่ะ คือมันสะดวกอะมันทำง่าย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเปิดตำราอ่านดูชวนกันดูเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เราจะคุยแค่แค่นี้เองเนี่ย แล้วก็ยาลากับยาแมลงจบ